นี่ผมจะพามาขุดนะครับ เอาดินนะครับ จากการที่เรา ตัดหญ้าถอนหญ้าใบตองกล้วยใบไม้แห้งเอามาทับถมกันไว้ อันนี้คือหลายเดือนแล้วครับด้านล่างนะ วันนี้ผมต้องการที่จะเอาดินนะครับ มาใส่กระถางเพื่อเอาไปเพาะพันธุ์หม่อนหรือมาโบรี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จริงๆผมก็เริ่มตักออกมาบ้างแล้วนะครับ ดูตรงนี้นะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอาดินออกมาให้ดูนะครับ ว่า ใต้ล่างสุดเนี่ยเวลาเขาย่อยสลายแล้วนะครับ เราจะได้ดินยังไงบ้างนะครับหนึ่งเลยคือจะมีดิน ที่เราถอนนะครับ จะติดกับหญ้าออกมาด้วยนะ เนี่ยครับ ผมก็จะมาเอาแบบนี้นี่ครับเนี่ย เห็นไหมครับ ครับเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับพอดีตั้งกล้องทำไลฟ์ให้ชมเนี่ยครับเนี่ยข้างล่างอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นดินเห็นไหมครับ มันจะเป็นดินผสมกับหญ้านะครับ เนี่ยหญ้าที่มันย่อยสลายเนี่ยเห็นไหมครับ ดินที่ติดมากับเราที่เราถอนมั่งนะครับ และหญ้าที่เขาย่อยสลายบ้างนะครับ เศษใบไม้เนี่ยเขาย่อยสลายก็จะผสมกันนะครับ เนี่ยผมก็จะเอาดินพวกนี้มาใส่ กระถางนี่ครับกระถางแบบนี้เพื่อนำไปเพาะพันธุ์ ไปชำนั่นเองนะหม่อนหรือมาเบอรี่นะครับ ก็ทำจำหน่ายได้นะครับ กระถางละ20 บาท25 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับดินเห็นไหมครับไม่ต้องซื้อนะเนี่ย ผมไม่ได้ซื้อดินนานแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เราเลาะเอาข้างล่างก่อนนะครับ เนี่ยครับเลาะเอาข้างล่างก่อนเนี่ยครับเป็นดิน ผสม ใบไม้ เนี่ยครับมันประหยัดแล้วก็เป็นดินที่ดีด้วยนะ เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ในตัวเลย เนี่ยครับประมาณนี้ เนี่ยครับ ดินผสมหญ้า เห็นไหมครับ แบบนี้ เราสามารถนำไปผสมดินร่วนได้อีกนะครับเนี่ยนำไปผสมปลูกผสมใส่โคนต้นไม้ได้ด้วยนะครับ มีประโยชน์ครับเพาะชำหรือจะนำไปเติมกระถางต้นไม้นะครับ เนี่ยได้หมดเลย นะครับ ผสมหญ้านะครับ ก็มีประโยชน์ หญ้าแห้งใบไม้แห้งนะครับ ไม่ต้องเผาให้เกิดมลพิษนะครับ มีพื้นที่วางทับกองกันไว้นะครับ ผ่านฝนผ่านแดดเขาจะย่อยสลายแล้วเขาค่อยๆเตี้ยลงนะครับ กอง ผมก็จะเอาด้านบนมาเติมอยู่ด้วยนะครับ ตัดใหม่ถอนใหม่ ก็เอามาวางทับไว้อีกเห็นไหมครับ ครับผมวันนี้ก็ เล็กๆน้อยๆครับ สวัสดีครับ